เกี่ยวกับอาจารย์อันนี้
ไม่เป็นไรบริจาคไป <laughs> อนุโมทนาอนุโมทนาขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะเอาปรบมือให้อาจารย์เบียร์เนาะ
สาธุอนุโมทนา
ใครก็ได้ขอน้ำมานะ
<laughs>
ไปค่ะอาจารย์ตามสบาย
จะขอบคุณมากเลย
เอ อ ไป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  อาจารย์ทานขนมจีนได้ไหมคะ
อาจารย์ไม่กินอะไรแล้วหมดแล้วหมดเวลาแล้วขอบคุณมากเลย
อาจารย์นั่งพูดไปนี้ก็ได้นะ
พูดอะไรเหรอ
พูดอะไรก็ได้พูดไปเรื่อยๆอาจารย์เป็นกำลังใจนู่นนี่นั่นแล้วแต่น้องเลย เก็บของเก็บของบนโต๊ะหน่อย
พูดอะไรดีล่ะทีเนี้ย ก็อนุโมทนาทุกคนแล้วกันเนาะขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่มาช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ทุกคนแล้วก็ อนุโมทนากับเจนนี่ด้วยแล้วก็ครอบครัวของคุณเจนนี่เนาะที่เป็น เป็นสะพานบุญให้กับพวกเราทุกคนได้มีโอกาสทำบุญในครั้งนี้เนาะวันนี้ก็ดีใจวันนี้อาจารย์ก็มีโอกาสไปบริจาคมาแต่ละที่ ตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ดโมงเมื่อเช้าก็มีเดินทางไปของมูลนิธิปอเต็กตึงก็ไปบริจาคข้าวสารแล้วก็ของบริจาคทั้งหมดประมาณ สองแสน กว่าบาท แล้วก็ไปที่ที่สองของคุณกันจอมพลังก็ไปบริจาคอีก สองแสน กว่าบาท แล้วก็ไปเมื่อกี้นี้เลยก็ที่คุณภูมิรดาก็อีก สองแสน กว่าบาทแล้วก็มาที่ของคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่นี่อีก สองแสน กว่าบาทวันนี้ก็บริจาคทั้งหมดประมาณ แปดแสน กว่าบาทวันนี้ ในนามคนตื่นธรรมก็ร่วมกันเนาะพวกเราดีใจที่เราในฐานะคนไทยชาวไทยด้วยกันที่เราร่วมแรงร่วมใจในการช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดหาดใหญ่เนาะก็ไปทุกจังหวัดเลยตอนนี้ที่โดนผลกระทบน้ำท่วมของเจนนี่ปล่อยออกไปกี่คันละ
สิบพันค่ะ
สิบคันอนุโมทนาด้วยนี่ก็เป็นผลพวงเนาะจากการที่เรา ทำธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เอามาช่วยเหลือแบ่งปันคืนสู่สังคมในเวลาที่พี่น้องทุกคนเนี่ยมีความลำบากลำบนเราก็ช่วยเหลือกันซึ่งมันไม่ใช่แค่พวกเราที่มีกำลังเนาะพวกเราทุกคนมีกำลังหมดทั้งกำลังทรัพย์กำลังแรงกายแรงใจสติปัญญาแล้วบางคนก็ช่วยเหลือในการให้กำลังจิตกำลังใจไม่ซ้ำเติมไม่ดูถูกเหยียดหยามกันในเวลานี้แต่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ฝากพวกเราทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ทำดีไม่อยากให้ค่อนแขวะกันไม่อยากให้รังเกียจเดียดฉันกันไม่อยากให้ดูถูกต่อว่าต่อขานกันให้พยายามช่วยกันตรงไหนมีจุดรับอะไรตรงไหนมีจุดที่สามารถช่วยเหลือเยียวยาซึ่งกันและกันได้ก็ช่วยเหลือซึ่งเวลานี้ควรแก่การที่จะให้น้ำจิตน้ำใจให้กำลังใจกันนะเป็นเวลาที่สำคัญเหมาะสมที่สุดเพราะว่าทุกคนหลายคนกำลังลำบากกำลังลอยคอกำลังอดอยากปากแห้งกำลังรอคอยอาหารซึ่งการทำทุกอย่างที่พวกเรากำลังทำกันอยู่ในเวลานี้มันกำลังเกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวใต้ของเราซึ่งเขาต้องการกำลังใจอย่างยิ่งใครอยู่บ้านว่างๆก็เจริญเมตตาเนาะในฐานะบางคนเป็นชาวพุทธ ก็ทำใน ฐานะที่เราจะสามารถทำได้ก็เจริญเมตตาเผื่อพี่น้องชาวใต้เราที่เรากำลังลำบากบางคนไม่ได้มีกำลังทรัพย์เยอะแต่มีกำลังจิตกำลังใจจะสวดมนต์ไหว้พระตามหลักศาสนาของตนเองก็ได้อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจที่ดีไม่สร้างภาระความเดือดร้อนให้เป็นหนึ่งในกำลังใจที่ทำให้คนใต้เนี่ยรับรู้ได้ว่าเฮ้ยพี่น้องชาวไทยเราไม่ทิ้งกันก็ฝากเป็นกำลังใจทุกคนแล้วก็ขออนุโมทนากับพวกเราคนเยอะมากล้นหลามมากตรงไหนที่เป็นจุดที่จะสามารถเข้าไปช่วยเหลือกันได้ใครว่างก็เข้าไปช่วยเหลือกันกิจการงานหน้าที่ของใครที่มีก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ก่อนเหลือว่างเว้นจากกิจการงานของตนพักผ่อนแล้วเลิกงานแล้วจะไปช่วยในจุดไหนก็ฝากไปช่วยด้วยก็เป็นกำลังใจกับพวกเราทุกคนอนุโมทนาทุกคนแล้วก็ขอฝากว่านี่เป็นครั้งแรกเนอะที่เป็นความร่วมแรงร่วมใจความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวไทยเราตั้งแต่สงครามนะที่เราเจอกันในชายแดนแล้วก็มาจนถึงสงครามทางภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเราก็ไม่ทิ้งกันเลยไม่ไม่ปล่อยมือกันเลยไม่วางกันเลยก็ทำด้วยกำลังจิตกำลังใจมันเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีในชุมชนชาวไทยพี่น้องชาวไทยของเราก็อนุโมทนาทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณเป็นกำลังใจให้กับเจนนี่และก็ครอบครัวแล้วก็ทีมงานของเจนนี่ทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนที่เข้ามาช่วยห้างร้านเอกชนรัฐบาลทุกหน่วยงานที่เข้ามาช่วย support เข้ามาช่วยบริจาคขอบคุณทุกคนจริงๆที่ช่วยเหลือกันอย่างไม่ลดละไม่ลดเลิกแล้วก็อย่าเพิ่งลดละอย่าเพิ่งลดเลิกในเวลานี้เพราะว่ายังมีคนต้องการความช่วยเหลือเยอะไม่มีอะไรจะพูดแล้วขอบคุณมากกินอิ่มหรือยัง <laughs> พูดแทนมันหน่อยนะมันพูดจนเสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วของเยอะมากเลยนะตอนนี้ก็ยังต้องการคน